ธรรมปริทัศน์2อธิบายธรรมวิภาคปริเฉทที่2โดยพระธรรมเมธาภรณ์ ระแบบฐิตญาโณจตุกะหมวด4เรื่องอุปาทาน4ได้แก่กามุปาทานหมายถึงความยึดมั่น ถือมั่นในกาม 1. ทิฏฐุปาทานหมายถึงถือมั่นด้วยอำนาจทิฏฐิ 1. สีลัพพตุปาทานความยึดมั่นในศีลวัตร 1. อัตตวาทุปาทาน หมายถึงถือมั่นวาทะ ของตน 1. อุปาทานเป็นชื่อของกิเลสกลุ่มหนึ่ง ที่แสดงออกมาในลักษณะยึดมั่นถือมั่น ด้วยอำนาจของกิเลสนั้นๆโดยความหมายทั่วไปอุปาทานก็คือความยึดมั่นถือมั่น ท่านแบ่งออกเป็น4ประเภทคือ 1. กามุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในกาม 2. ทิฏฐุปาทานถือมั่นด้วยอำนาจทิฏฐิ 3. สีลัพพตุปาทาน ความยึดมั่นในศีลวัตร 4. อัตตวาทุปาทานถือมั่นวาทะของตน อธิบาย 1. กามุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในกาม คือการที่จิตเข้าไปยึดถือในวัตถุกามทั้งห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันตนกำหนดว่าน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ ความยึดถือของจิตนั้นจะมีความรู้สึกว่านั่นเป็นของเรา เช่นเห็นรูปสวยงามเข้าก็อยากได้มาเป็นของตนด้วยอำนาจตัณหา เมื่อได้มาไว้ในครอบครองแล้วจะยึดมั่นถือมั่นว่ารูปนั้นของเรา ในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะยึดถือรูปเป็นต้นอย่างอื่นในทำนองเดียวกัน ความทุกข์ในชีวิตจะเกิดขึ้นเพราะการแสวงหาการครอบครองการเปลี่ยนแปลงหรือพลัดพรากไปของวัตถุกามเหล่านั้น 2. ทิฏฐุปาทานถือมั่นด้วยอำนาจทิฏฐิ ถือความเห็นผิดเช่นยึดถือในลัทธิธรรมเนียมความเชื่อถือต่างๆขาดการใช้ปัญญา พิจารณาหาเหตุผล เช่นยึดถือว่าการกระทำดีชั่วไม่มีความสุขความทุกข์ในชีวิตของคน ไม่ได้เกิดมาจากเหตุอะไรทั้งนั้น ไม่มีบุญบาปบิดามารดาพระอริยบุคคลเป็นต้น ความยึดถือบางอย่างนอกจากจะละได้ยากแล้ว ยังนำไปสู่การถกเถียง การแตกแยกกันจนถึงต้องประสบทุกข์ในอบาย เพราะทิฏฐุปาทานบางอย่าง 3. สีลัพพตุปาทาน ความยึดมั่นในศีลวัตรและข้อปฏิบัติต่างๆที่ตนประพฤติมาจนชิน ด้วยความเข้าใจว่าขลัง ศักดิ์สิทธิ์ ถูกต้องเป็นต้น โดยทั่วไปเช่นการยึดติดในธรรมเนียมบางอย่าง พิธีกรรมบางประเภท ถือเลิศผานาที ทิศดี ทิศไม่ดี วันดี วันร้าย จนถึงการถือวัตรปฏิบัติที่งมงายต่างๆ เช่นการทำตนเลียนแบบสุนัขบ้าง โคบ้าง โดยเข้าใจว่าการทำเช่นนั้นทำให้ตนได้ประสบบุญ เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า จนถึงจะหมดสิ้นทุกข์เพราะการกระทำเช่นนั้นเป็นต้น 4. อัตวาทุปาทาน ถือมั่นวาทะของตน โดยความหมายทั่วไปหมายถึงความยึดถือในทำนองแบ่งเป็นเราเป็นเขา เป็นพวกเราพวกเขา จนถึงการยึดถือว่ามีตัวตนที่เที่ยงแท้อยู่ ตนนั้นเองเป็นผู้รับ ผู้ไปในภพต่างๆ เสวยผลบุญบาปต่างๆที่ตนทำไว้ โดยขาดการมองตามความเป็นจริงว่า สรรพสิ่งทั้งหลายนั้นล้วนแต่เกิดขึ้นเพราะการประชุมพร้อมแห่งปัจจัยทั้งหลายเหล่านั้น อุปาทานทั้งสี่ประการนี้ที่ทรงแสดงไว้ในปฏิจจสมุปบาทะนั้น อุปาทานอยู่ในฐานะเป็นปัจจุบันเหตุ ร่วมกับตัณหา และด้วยอำนาจแห่งอุปาทานนี้เองทำให้คนได้ประสบความทุกข์ต่างๆ ไม่ต้องกล่าวถึงในช่วงยาวของสังสารวัฏ แม้ในชีวิตประจำวันนี้เองจะพบว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานั้น โดยสรุปแล้วเกิดจากการที่จิตคนไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นเรา เป็นของเรา เป็นตัวตนของเรานั่นเอง เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงว่า สังขิตังเตนะ ปัญจุปาทา นัก ขันขา ทุกขา กล่าวโดยสรุปความยึดมั่นในขันธ์ห้าเป็นทุกข์ อุปาทานเป็นองค์ธรรมข้อหนึ่งในปฏิจจสมุปบาท เป็นเหตุปัจจุบันที่บุคคลเพิ่มเชื้อเข้าไป ทำให้ตนต้องอุบัติในภพต่างๆ ตามอำนาจของกิเลสและกรรม และที่ไม่ควรลืมก็คืออวิชชาตัณหากับอุปาทานนั้นเป็นพวกเดียวกัน คือเป็นกิเลสด้วยกัน เมื่อกล่าวถึงข้อหนึ่ง อีกสองข้อก็ชื่อว่าถูกกล่าวถึงด้วยเช่นกัน ตามสายปฏิจจสมุปบาทะ อุปาทานเกิดสืบเนื่องมาจากตัณหา แต่ในขณะเดียวกันตัณหาก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากอุปาทานได้ด้วย นอกจากนั้นอุปาทานยังเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ความเกี่ยวข้องถึงกันระหว่างอวิชชาตัณหาอุปาทานนั้น พึงเห็นการที่สัตว์ทั้งหลายไม่มีความรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งทั้งหลาย เพราะอวิชชานั่นเอง ทำให้จิตของเขามีความดิ้นรนทะยานอยาก เพื่อได้สิ่งนั้นมาเป็นของตน เมื่ออยากได้และได้มาแล้ว ก็จะมีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นๆ ตามอำนาจของกามุปาทานเป็นต้น บุคคลยิ่งอยากยิ่งยึดมากเท่าไหร่ เหตุผลในเรื่องนั้นๆก็จะอ่อนลง เพราะความอยากความยึดนั้นไปเพิ่มความเข้มข้นให้แก่อวิชชา ในฐานะที่อุปาทานเป็นข้อหนึ่งในปัจจุบันเหตุ ที่เป็นเหตุปัจจุบัน5ประการคือ อวิชชา สังขาร ตัณหา อุปาทาน ภพ เมื่อยังมีอุปาทานอยู่ ชาติ ชรา มรณะเป็นต้นก็ต้องมีอยู่ หากบุคคลปรารถนาให้หลุดพ้นจากทุกข์ในสังสารวัฏแล้ว ต้องทำลายอวิชชา สังขาร ตัณหา อุปาทาน ภพ ลงให้ได้ อนาคตผลคือ วิญญาณ นามรูป สลายตนะ ผัสสะ เวทนา ชาติ ชรา มรณะ ก็จะไม่บังเกิดขึ้น โทษของอุปาทานที่กล่าวมานั้นเป็นโทษที่ไกลออกไป แต่จะพบว่าตามหลักความจริงแล้ว จิตที่ยึดถือว่าของเราของเราในอะไรก็ตาม ความทุกข์จะกระจายออกไปตามปริมาณของสิ่งที่ตนยึดถือไว้ ในด้านทิฏฐิคือความเห็นเล่า หากไปยึดถือในสิ่งที่ผิดดังกล่าว นอกจากจะต้องถกเถียงแตกแยกกันแล้ว ยังทำให้ตนเองต้องจมปักอยู่ด้วยมิจฉาทิฏฐิเหล่านั้น เป็นการสร้างความทุกข์ยากให้แก่ตน เช่นเดียวกับการที่บุคคลไปยึดถือด้วยอำนาจของศีลัพพตปรามาสะ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้หลงทางมากยิ่งขึ้น ยิ่งการยึดถือด้วยอำนาจของอัตตวาทุปาทานด้วยแล้ว โอกาสที่จะกลายเป็นสัสสตทิฏฐิ คือความเห็นว่าเที่ยง อันเป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นได้ง่ายมาก ด้วยเหตุนี้ อุปาทานจึงเป็นปหาตัพพธรรม คือธรรมที่ควรละ เช่นเดียวกับปัจจุบันเหตุอีก4ข้อคือ อวิชชา ตัณหา สังขาร ภพ จบเรื่องอุปาทาน 4 ได้แก่กามุปาทาน หมายถึงความยึดมั่น ถือมั่นในกาม 1. ทิฏฐุปาทาน หมายถึงถือมั่นด้วยอำนาจทิฏฐิ 1. ศีลัพพตุปาทาน ความยึดมั่นในศีลวัตร 1. และอัตตวาทุปาทาน ถือมั่นวาทะของตน วันอังคารที่ 19 มีนาคม 2567